ลาบเนื้อพอมีเสร็จบลันดั์ขึ้นขึ้นไก่อ,อูลิกาชิลิสมอลลิตแลนวด้บลอดแอซิทโตรนบลอดเอ่อออเอ็กซ์ตร้าชิลีอูลิกาครื่องสาก,กินแอสคอตัมีครืบบร่องสาก,กินรกบ,บรกอกโคล่เอ่อบรอกโคล่โอเ้ยแอ่ Koriander och olika. i Chibaile. Extra chilipulver. Kaukoua. Extra här. Varför jag inte blandar massor av grönsaker. Om man ska äta någonting, då varma man. Då gick grönsaken sönder. Mycket citronblad. เนเนือ้อสหที่หนูไม่ใส่ผักปนนะคะเพราะว่าเวลาจะอุ่นอีกทีเดี๋ยวผักมันเสียไม่อร่อยนะคะเวลากินก็ใส่ส,สดๆเลยค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย